ครับโอเคนะครับคันนี้ เป็นซูซูกินะครับ ที่เอามาทำเกียร์ถอยหลังครับ ทางร้านเรานะครับตอนนี้ก็ เสร็จพอดีนะครับเราก็จะส่งกับลูกค้านะครับ เลยจะรีวิวให้ลูกค้าดู ครับ ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ชุด มอเตอร์นะครับ แล้วก็มีฝาครอบอย่างสวยงามเลยนะฮะ ที่เราทำขึ้นมานะครับ แล้วการทำงานของเขาก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนล้อนะครับจะเป็น นะครับประมาณนี้นะฮะจะลอยอยู่นะครับเวลาเราดึงก็จะ ทำงานนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะทดลองขับก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ลองขับดูสิ เปิดสวิตช์กุญแจใช่ไหม เปิดสวิตช์กุญแจแล้วดึง ดึงขึ้นมาแล้วก็ กดสวิตช์ถอยได้เลย ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์24 โวลต์นะครับ แรงนะครับ
กระชากเลย สบายอ่ะขึ้นเนิน
ขึ้นเนินได้สบายๆเลยนะ สองคนนั่งนะครับ
ไม่มัน ตำแหน่งล้อด้วย
ลองสตาร์ทเลย สตาร์ทจอดนี้
รุ่นเก่า วางล้อถ้า
โอเค คันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดึงนะครับเวลาเราดึงนี่เราจะ ดึงเลยนิว พอดึงแล้วเครื่องจะดับนะครับเพราะว่าเราจะใส่เซ็นเซอร์นะครับเพื่อที่จะไม่ให้อันตรายนะครับ เวลาเราดึงเราก็กดถอยหลังได้เลยนะครับ เป็นระบบ ตัดนะครับเวลาเราสตาร์ทรถอยู่นะครับเวลาเราสตาร์ทรถอยู่นี่ รถจะไม่ ถอยหลังไม่ได้นะครับเวลาเราเปิดกุญแจใช่ไหมครับเปิดกุญแจแล้วถึงจะถอยหลังได้ใช่ไหม จะสตาร์ทไม่ได้นะครับ